ไม่รู้อยู่หกโมงเย็นเลยนะ
เออไม่รู้ รู้แล้วมะนาวหายไปไหนหมด
เออ
รู้แล้วตบกันดีกว่ามุกเนี่ย
แย่งมะนาวกัน
มุกกินมะนาวเล่นเหรอ
โอ้ยเหลือ
อะไรอันนี้คืออันที่มาใส่นี้มันไม่หมด
มันไม่หมด
เออไม่หมด
มันไม่หมดนะ นะ
นี่ไม่ใช่ของน้องนี่ของหยก
มุกนี่คือต้นเสียงแบบนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่
กินหน่อย
อยู่แล้ว
เป็นธรรมมันต้องมีแต่คนแย่ง
ที่แรกผมได้ยินเสียงเขาผมนึกว่าเขามาจาก
ยโสธร
เออจริงๆ
ทำไม
เป็นคนอีสานเนาะแบบ
เออนั่นดิงงอ่ะ
มันมันคนแบบคนอีสานแบบพูดไทยไม่
รู้ว่านะอันถ้ามีอันนี้ใช่เลย
ถามไปถามมาเขาบอกว่าเขาอยู่อยู่ลำปางเฮ้ยงงอะไรลำปางอะไร
อะไรล่ะ ทำไมเวลาร้องเพลงกับเวลาพูดไม่เหมือนกันใช่ใช่
มุกบอกว่าหนูพูดไทยไม่ท่อง
ไม่ถูก
ถูกใช่อย่าอย่าถามหนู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 จะเป็นนักร้องกับพยาบาล
เป็นพยาบาลเป็นนักร้อง
ที่เป็นนักร้องด้วยค่ะ
ถ้าเราจะผ่านอุปสรรคไปได้ไง เจออะไรยิ้มให้กับทุกอย่างค่ะ
เออ
ยิ้มอย่างเดียวค่ะ
ขอพาลา
นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
ไม่เลยว่าเชื่อเลยว่าเป็นคนยิ้มจริง
หนูก็แค่
ขนาดว่ายน้ำ
ความมั่นใจ ก็ทำนำความมั่นใจให้ดีที่สุดค่ะ
เร็วอ่ะ
ตอนไหน
อะไรนะครับสัมสัมภาษณ์ตอนที่เขาแบบพัก
อาทิตย์ก่อนเขาบอก
ไปแล้วกินข้าวยัง
หนูหนูหนูก็มั่นใจค่ะ
พี่ตองอ่ะ
มั่นใจนะคะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
พี่ให้อาต้อยพูดแบบเวลา
ไปโรงพยาบาลไหม
เปิด
โอ้โห
และ คนต่อไป
วี สี่เจ้าของฉายายิ้มกวาดตลาดน้องมุก
ยิ้มกว่า
ยิ้มกว่าตลาดตาไม่ลืม
ของเต้ยอะไรนะ ตัวแม่จากทีมฝากรัก เต้ยวีสิบเอ็ดมาเจอกับตัวแรง
ตัวแรง ตัวแรง
จากทีมฝันและไฟ
จริงเหรอตัวแรงอย่างเงี้ย
ตัวแรงจากทีมฝันและไฟมุกวีสามในเพลง Run the World ตึงตึงตึงโป๊ะ อะไรของหยก
เออ